ขอแสดงความยินดีท่านที่จะเลิกจนถาวรที่เห็นคลิปนี้นะคะ จงหมดกรรมหมดเวรหมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้ เหลือไว้เป็นอุปกรณ์ในการสร้างบุญสร้างบารมี ท่านมีบุญท่านโชคดีท่านเป็นผู้มีบุญจัดสรรให้มาเจอคลิปนี้นะคะ จงสว่างจงหลุดพ้นจากกรรมเวรเรื่องเงินเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทุกข์มาทั้งชีวิต ท่านเห็นคลิปนี้เปิดทางเปิดทรัพย์เปิดสมบัติด้วยการแชร์ กดใจคอมเมนต์เซฟบันทึก ขออนุโมทนาสาธุการกับมหาเศรษฐีใหม่ทุกๆท่านนะคะ ท่านจะโชคดีนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ให้ท่านรับบุญรับบารมีรับคลื่นพลังของบุญบารมีที่หลั่งไหลทะลุทะลวง เป็นสมบัติของท่าน